สวัสดีค่ะพี่น้องที่รัก วันนี้วันจันทร์เนาะ <coughs> สวัสดีวันจันทร์นะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะเหมือนเดิมเนาะกดติดตามเอาไว้นะคะท่านใดที่เข้ามาใหม่เนาะ อ่าอย่าลืมแคปตรงนี้เอาไว้นะคะอาจารย์รดาชี้ทางรวยนะคะ <coughs> อาจบางทีอาจจะตามหาอาจารย์รดาพาเติมบุญเพราะว่าเออเมื่อก่อนนี้ คลิปอ่าเป็นอ่า อันแรกของอาจารย์เนี่ยก็เป็นรดาชี้ทางรวยเนาะ ทำมาแรกๆคนติดตามมาก็เป็นล้าน แล้วก็โดนมือดีมือดีดีอาศัยคลิปของคนอื่นนี่แหละ ทำมาก็ มาโดนมือดีแฮ็กเอาไปแล้วก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่เป็นอาจารย์รดาพาเติมบุญแต่ก็ยัง ยังใช้อันเดิมอยู่นะรดาชี้ทางรวยเนี่ยโลโก้ก็อันเดิมอยู่เนาะเป็นแม่มดรูปแม่มดเนี่ยรูปอาจารย์เนี่ย <coughs> อ่าแล้วก็กาแฟกาแฟก็ยังเป็นรูปอาจารย์อยู่เนาะ อ่าก็ไม่เป็นไรทำบุญก็เข้าไปให้เข้าไป แล้วก็เห็นหายเงียบไปนะไม่รู้ว่าเอาไปไปเปลี่ยนเป็นอาชีพอะไรเอาไปทำอะไรก็ไม่ทราบเพราะว่าคนติดตามเยอะ เป็นล้านนะพี่น้อง เอ่อแต่ช่างมันเถอะเนาะก็เราก็มาเริ่มกันใหม่ติดตามกันใหม่อาจจะมีพันสองพันคนตอนนี้ อาจารย์ก็จะทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะตามใบสเต็ปของอาจารย์ไม่ได้หวือหวาอะไรไม่ได้เอ่อ เอาเดียวนี่หรือเหมือนนักวิทยากรทั้งหลายอะไรอันนี้เราหวยบ้านๆเราก็เป็นสูตรคำนวณเนาะ แต่พี่น้องก็รอคอยอาจารย์ทุกวันนะอ่าอย่างเช่นวันนี้ <coughs> อาจารย์ก็ทำสูตรล่างมาให้แต่จะให้ทำทีเดียวทำไม่ได้ไม่มีเวลาจริงๆต้องขออภัยไม่มีโอกาสที่จะต้องมานั่งทำให้ทุกสูตรทุกสูตร อาจารย์เนี่ยยังไงก็ต้องทำมาให้สูตรหนึ่งวันละสูตรมันก็ยังดีดีกว่าไม่ได้เนาะพี่น้องเนาะดีกว่าพี่น้องต้องมานั่งรอคอยอาจารย์ว่าเออเมื่อไหร่จะทำตัวนั้นสูตรนั้นสูตรนี้ออกมาให้อาจารย์ <coughs> วันนี้ก็ทำสูตรล่างมาให้แล้วก็พรุ่งนี้ติดตามเลขวิ่งนะคะเลขวิ่งเนาะพี่น้องรอคอยด้วยใจจดจ่ออยากได้เลขวิ่ง หรือว่าถ้ารอไม่ไหวอยากจะไปดูหวยดังหวยเด่นของเจ้าอื่นที่เข้ามาจากต่างชาติหรือว่ามาจาก ต่างดาวจาก <coughs> พ่อปู่แม่ย่าปู่ย่าตายายอะไรในฝันอะไรก็แล้วแต่แต่ของอาจารย์ไม่มีเนาะ ต้องบอกไว้ก่อนไม่มีจริงๆมีก็คือคำนวณนี่แหละใช้หัวสมองมาจากมันสมองล้วนๆนะแล้วก็จะศึกษาไปเรื่อยๆนี่แหละ <coughs> อาจารย์ก็เดินทางมาจาก เดินทางกลางคืนพี่น้องก็ได้แต่สวดขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอบุญกุศลที่ได้ทำให้เดินทางปลอดภัยคลาดแคล้วก็จะสวดมาตลอดเนาะเพราะว่าเดินทาง ออ ขอบตะเข็บชายแดนเนี่ยมันก็มันก็หลายจังหวัดนะมันก็เท่ากับขอบตะเข็บนี่แหละ เดินทางเอาผู้ป่วยเข้าโรงพยาบาลเนาะ ก็อย่างที่เล่า <coughs> เล่าให้ เอฟ ซี ฟังแล้วก็ใน พี่น้อง วี ไอ พี อาจารย์ก็อยากเน้นย้ำถ้าท่านใดมีกำลังทรัพย์ที่อยากทำบุญช่วย ผู้ที่ได้รับการผ่าตัด ด่วน ถ้าทำได้มันเป็นบุญใหญ่นะบางท่านบอกว่ารอให้ถูกหวยก่อนอย่ารอถ้าทำบุญนะอย่ารอวาสนาที่จะมาถึง เราต้องทำก่อนเพื่อหนุนดวงหนุนโชคลาภของเรา ถ้าเราจะคิดว่าเดี๋ยวรวยก่อนไม่ได้ทำหรอกค่ะพี่น้อง อาจารย์เคยเป็นแบบนั้นแล้วเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้ไม่เอาแล้ว <coughs> พอเห็นอะไรปุ๊บอยากทำทำเลยอยากทำทำเลยบางทีแค่บางทีแค่ก้าวลงจากเซเว่นไปเซเว่น แวะเซเว่นเห็นขอทานเห็นคนแก่นั่งถือกระป๋องใบหนึ่ง แล้วก็มองเข้าไปในกระป๋องเงินยังไม่ถึงยี่สิบบาทเขาจะเอาตรงไหนมาซื้อข้าวกินพี่น้อง เราก็ซื้อข้าวในเซเว่นเวฟให้อย่างดีส่งให้เขากินเราไม่ให้ตังค์เราก็ยังได้บุญนะอืมทำแบบเนี้ยทำเสมอมาติดติดกัน <coughs> มันก็เป็นบุญเป็นกุศล น้อยมากก็ทำบุญอาจารย์อยากเชิญชวนนะวันเนี้ย แต่ก็เกรงใจนะพี่น้องบอกว่าไม่มีเพราะเสียกันเยอะ วันนี้อาจารย์อ่ะ เอ่อ มีผู้ป่วยหนัก ขาดทุนทรัพย์เป็นจำนวนมากเลยวันเนี้ยใครอยากจะช่วยซื้อของหรืออยากจะทำบุญอยากอะไรก็แล้วแต่เนาะอยากจะช่วยซื้อวิตามินซีหรือว่าอยากจะได้กาแฟไปทานก็อย่าลืมช่วยเป็นบุญเป็นกุศลหรือว่าอยากจะได้สูตรโต๊ด สูตรกำลังวันหรือว่าสูตรดับหรือว่าจะเป็นเอ่อ ปีเสียหรือสร้อยหรืออะไรสร้อยนี่ไม่เก๋นะสวยนะเนี่ยเย็นเฉียบเลยเนี่ยเป็นหยกแท้ๆจากพม่าปลุกเสกด้วยนะขนาดไม่มีอย่างนี้อาจารย์ยังปลุกเสกเลยให้คาดแคล้วปลอดภัยเนาะใส่แล้วก็ร่มเย็นเป็นสุข อืมเนี่ยบางทีก็ชอบใส่หลายๆเส้น <coughs> เพราะว่าอาจารย์นะเคยไปเวียดนามเนาะไปพม่าไปเวียดนาม เดินผ่านไปไหนก็มีแต่คนใส่หยกนะไม่กำไรหยกก็สร้อยหยก แหวนหยก เอ่อเขาถือว่ามันเป็นศาสตร์อะไรที่เป็นทำให้เย็น มันเป็นทำเป็นสมดุลแก่ร่างกายอะไรต่ออะไร อาจารย์มีหยกหยกเอ่อเป็นดอกไม้ปีเสียนะมีอยู่คู่หนึ่งอาจารย์ก็ <coughs> ซื้อมา ถ้าใครสนใจอ่ะอยากได้เอาไปไปแทนตั้งโต๊ะโดยที่ไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องเหี่ยวแต่เป็นหยกอ่ะ พี่น้องสนใจก็ทักมาได้นะเออเดี๋ยวว่าไปอาจารย์จะหยิบมาให้ดูหน่อยนะเดี๋ยวรอก่อนที่จะซื้อก่อนที่จะดูหวยเนาะเดี๋ยวอาจารย์หยิบมาให้ดู <coughs>
มันมีสองอันไหมเหรอ
ใช่ดูอันเดียวเข้ากล้อง พี่น้องที่รักเนี่ย เป็นเจกันและมีที่ตั้งด้วยนะ เนี่ย สวยมากๆเลยนะ นานแล้วนะอาจารย์นั่นมาแต่อาจารย์เอาปีเสี้ยมาใส่ไว้เนี่ย เอาออกได้ หรือ <coughs> ใครไม่อยากได้ลายเป็นดอกเป็นอะไรเป็นไผ่เป็นอะไรก็เอาออกได้หยกหนาพี่น้องดูสิ เนี่ย ใครสนใจจะเอาไปตั้ง หน้าหิ้งพระหรือว่าที่ทำงานหรืออะไรก็ได้มันมีเป็นล็อกไม้เลยนะที่วางบล็อกคู่กันสอง อันละอันละอันใครสนใจทักมาได้นะคิดเป็นกันเองแล้วก็อยากได้ก็นั่นมาดูหยกดูหยกก็แล้วกัน หยกเก่าหนัก อืมด้านหลังเก่าขนาดไหนเนี่ยต้องไปล้างไปเช็ดเอานะเพราะมันเก่าเนี่ย ซื้อมานานละ อันเนี้ย เห็นมันสวยเขาตั้งโชว์อยู่แล้วไฟส่องอุ้ยเขียวเป็นหยกเขียวอ่อนไม่ใช่แบบนี้นะ นี่หยกหยกแต่ละภูเขาไม่เหมือนกันพี่น้องใครสนใจทักมาได้นะอาจารย์จะปล่อยแล้วก็ได้บุญด้วยนะอาจารย์จะไปช่วยผู้ที่ยากไร้ ถ้าสนใจก็ทักมาได้เลย อาจารย์จะจัดการให้ <coughs> อยากอยากจะได้เป็นคู่เป็นอะไรก็เดี๋ยวอาจารย์ว่าถ้าเป็นคู่จะดีกว่าเนาะใครสนใจก็ทักมานะคะ มีอยู่คู่เดียวนี่แหละนานมากแล้ว สมัยก่อนเนาะเขาแต้มสีแต้มสันเนี่ยเอาออกได้นะอาจารย์ว่าถ้าไม่อยากได้เนี่ยอยากได้เป็นหยกล้วนๆหรืออยากได้เป็นไผ่เป็นลูกท้อหรืออะไรสักสักอย่างนี้เขาก็ทำเต็มที่ของเขาแล้วเนาะมี คน ประเทศเขานะเนี่ยที่เขียนเอาไว้เนี่ยพอทำเสร็จเขาลงชื่อ เนี่ยคนดังอะสมัยก่อนประเทศเขาเนาะพม่านะเนี่ย ตอนนี้ไม่มีแล้วพี่น้องนี่เป็นนกยูงนะเนี่ยเกาะอยู่บนกิ่งไม้หยกเนี่ยไม่รู้ดอกอะไร อาจารย์ก็พูดไม่ถูก เนี่ย ไปเช็ดไปล้างออกหน่อยมันก็ มีอะไรที่ติดติดเพราะว่าเก็บไว้นานเป็นคราบแหละคราบเก่าอ่ะ <coughs> หยกก็ต้องเช็ดต้องอะไรหน่อย ใครสนใจก็ทักมานะอาจารย์วางไว้ตรงนี้เดี๋ยวผมไม่ได้เอาบล็อกมาต้องวางลมไว้ อ่ะใครอยากได้อะไรก็วันนี้ก็อ่ะคุยกันเรื่องหวยได้แล้วเนาะอ่ะแคปอีกรอบนึงแล้วกัน หรือพี่น้องสนใจก็แคปนะโทรมาหาอาจารย์ได้นะวันนี้อาจารย์ก็ยังไม่ไปไหนเดี๋ยวรอรับโทรศัพท์นะ ไปไหนก็จะหยิบไปด้วยโทรศัพท์บางทีต้องออกไปนู่นบางทีมันไม่มีเน็ตมีอะไรบางทีอาจารย์ก็อาจจะไม่ได้รับโทรเข้ามาแล้วกันโทรรับได้ตลอด หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์ อ่ะ บน หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ข้างล่างอันไหนมันเยอะอาจารย์ก็มาไว้ตรงนี้อย่างที่พี่น้องเห็นนะเก้าสี่เอ่อ เอ่อเจ็ดสี่ตัว ห้าสี่ตัว แปดสามตัวเก้าสามตัวศูนย์สามตัวเนาะหกสองตัว อ่ะพี่น้องก็แคปเอาแล้วกันเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์ชอบอันไหนก็จัดไป อย่างที่ว่าพี่น้องฉลาดกว่าอาจารย์อีกบางทีอาจารย์คิดว่าตัวเองก็ไม่ได้ฉลาดอะไรมากแล้วรู้คนเราฉลาดเป็นบางอย่างนะ ไอ คิว ของคนเราไม่เหมือนกันเหมือนที่เขาเอาเด็กไปประกวดอะ ไปเกี่ยวกับความจำของประเทศนู้นความจำนี่แต่พอเอามาทำอย่างอื่นไม่รู้เลยไม่รู้สักอย่าง บอก ไอ คิว ของคนเราความจำ skill ของคนเราไม่เหมือนกันเนาะอาจารย์นี่ เรื่องคณิต เก่งตั้งแต่เล็กแล้ว เรียกว่า เด็กชั้นเดียวกันเนี่ยถ้าเรื่องเลขบวกคำนวณอะไรเงี้ย เพื่อนๆเอออาเอออากันคุณครูต้องเรียกละ อ่าให้ออกมา มาสอนมาทำมามาเป็นโจทย์ตั้งโจทย์อะไรให้ ทุกวันนี้ก็เหมือนกันนะอ่าไม่ใช่ไม่ใช่ขี้โม้หรอกเนาะมันมันเรื่องจริงเอามาเล่าสู่กันฟังคนเรามันมันถนัดคนละอย่าง แม่ค้าเขาขายกับข้าวขายอะไรเขาจะต้องเอาเครื่องคิดเลขมาถือ เท่าไหร่เท่าไหร่ อาจารย์ซื้ออาจารย์คิดคำนวณน่ะยาวเป็นสิบอย่างนะบวกลบคูณหารออกมาเป๊ะ แล้วเขาก็กว่าจะคิดเสร็จอาจารย์คิดเสร็จละ <coughs> อาจารย์จะบอกเขาตอนนี้โอ้ยทำไมเร็วจังเป็นเป็นมันเป็นพรสวรรค์ของเราเนาะ ทุกคนก็หลายๆคนก็อาจจะเก่งเรื่องแต่ภาษาไทยเนี่ย ยอมรับเลยนะ อาจารย์เรื่องสะกดกั้มตัวกลันตัวอะไรเนี่ยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่บางทีอาจจะตกมีตกหล่นนะ <coughs> ขออภัย <coughs> ไม่รู้ไปทานอะไรมันๆเข้าไปแล้วล่ะ อ่าแล้วก็ อ่า ไม่ใช่โม้เนาะคนเราเก่งคนละอย่างสองอย่างพี่น้องลูกออกตามกันมานะมีลูกอ่าสามคนอ่ะอย่างสามคนเนี่ย พี่น้องมีลูกสามคน ความเก่งไม่เหมือนกันนะไปเรียนอย่างเดียวกันไม่ได้นะอืม ความสามารถไม่เหมือนกัน อีกคนเราต้องพึ่งอีกคนเราต้องพึ่งอีกคนอีกคนเก่งอีกอย่างคนละอย่างนี่แหละความสามารถของคนเราไม่เหมือนกันเนาะอ่ะพี่น้องแคปหรือยังอันนี้ เข้ามาก็คุยกันเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยวันละนิดวันละหน่อยเนาะ วันนี้ยังไม่มีใครเข้ามาด่ามีแต่ให้กำลังใจก็ขอบคุณมากคนเราก็อยู่ด้วยกำลังใจนะถ้าท้อแท้แล้วก็สิ้นหวังซะก็ทุกอย่างก็จบ เพราะฉะนั้นอย่าท้อเท่านั้นเองถ้าไม่ท้อมันจะ มันจะตันยังไงมันก็หาช่องไปจนได้นะคนเราอ่ะปิดหน้าต่างปิดหน้าปิดประตูก็ยังเหลือหน้าต่างปิดหน้าต่างก็ยังเหลือช่องแสงอะไรที่มันมีอากาศเล็ดลอดมีอะไรที่สมองคนเราเหมือนกันถ้าไม่หยุด แล้วเขาบอกว่าอายุมากๆอย่าหยุดแสวงหา อ่านั่งคิดเลขมั่งนั่งทำนู่นทำนี่อย่าให้สมองมัน drop เพราะว่าอาจารย์มีเพื่อน เขาเขามีความรู้จบปริญญาโท <coughs> โทหรือเอกนี่แหละ เขาก็เป็นสมุหบัญชีเนาะของ ธนาคารธนาคารธนาคารใหญ่สาขาใหญ่ในกรุงเทพนี่แหละ พออายุหกสิบปุ๊บนั่งไขว้ขาทอดน่องไม่ทำอะไรเลย ดับสมองเลย ทุกอย่างไม่เอาเลยตื่นเช้ามาปากไปทาง ตาไปทางปิ้นไปหมดเลยลูกเป็นหมอสามสี่คน <coughs> ช่วยอะไรไม่ได้ ต้อง เพราะว่าเขาหยุดตอนนี้เดี๋ยวนี้เขาแข็งแรงแล้วก็เดินเหินสบายเหมือนวัยรุ่นเลยอายุแปดเก้าสิบ สบายมากแต่เขาก็ชอบเนี่ยมานั่งคำนวณหวยอย่างเงี้ยแล้วก็เขาหายได้เพราะว่า <coughs> ไปใช้ เกี่ยวกับการนวดแล้วก็ตามจุดอะไรนี่แหละ แล้วก็ทำให้เขาได้ดีขึ้นเนาะ อ่ะ ก็ไม่ต้องไม่ต้องเอ่ยมากๆก็เดี๋ยวจะเป็นการไปสะกิดไปพูดนู่นพูดนี่เรื่องคนอื่นเนาะเอาของเราก็มันเป็นเรื่องจริงนะเพราะฉะนั้นอายุมากอย่าปล่อยวางตัวเองให้เป็นผู้แก่ชราแล้วก็อย่าลืมทานวิตามินซีให้เป็นกิจวัตรนะคะเพราะวิตามินซีเนี่ยแก้อนุมูลอิสระไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรแปลกปลอมมามันสร้างคอลลาเจนให้ร่างกายนะ สนใจก็ทักมาได้ วิตามินซีของอาจารย์เนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์นะไม่มีแป้ง <coughs> ไม่มีแป้งที่จะต้องว่าเหมือนเอาเราเอามาจาก ได้ยาฟรีมาน่ะ มันเป็นแป้งครึ่งหนึ่งแล้วก็วิตามินซีครึ่งหนึ่งไตจะต้องมาล้างของไอ้ที่มันไม่ใช่แปลกปลอมออกจากร่างกายเลยครึ่งหนึ่งอันนี้ ได้ก็ละลายไปหมดเลยนะอันนี้ก็เหมือนกันวิตามินดีเนี่ย เป็นเป็นอ่าเป็นหลอดเป็นเปลือกผลไม้ ใส่เข้าไปเป็นวิตามินเหลวนะละลายเลยเนาะแล้วก็ใครสนใจก็ไอ้สามสิบเอ็ดชนิดผลไม้เนี่ย สนใจอยากจะล้างพุงล้างไส้ดีท็อกสักทีก็จัดการได้นะอาจารย์ประจำตื่นเช้ามา ตีห้ากว่าหนึ่งหนึ่งซองละ แล้วก็ กล้วยน้ำว้าลูกหนึ่งทานน้ำแต่ตื่นมาต้องทานน้ำก่อนนะ น้ำเนี่ยเพราะว่าคนเราหลับทั้งวันภาวะ เอ่อเลือดหนืดเนาะเลือดข้นเพราะว่าเรานอนน่ะ ร่างกายมันผ่อนคลายมันก็หายใจได้แค่ช้าร่างกายไม่ได้ขยับ เลือดมันก็คงนิ่งคงคงที่เหมือนกันเพราะฉะนั้นตื่นมาทานน้ำเยอะๆนะคะ ตามนั้นเนาะเพราะหมออาจารย์อยู่กับหมอตลอดเวลาเขาก็คอยบอกอันนี้มันเป็นยาระบายละลายไขมันเนาะ ทำจากลูกพรุนมะขามป้อมส้มปล่อยอะไรหลายๆอย่างนี่แหละน้ำตาลก็ทำจากหญ้าหวานแล้วของที่มันแทนคอฟฟี่เมทก็คือพวกถั่วพวกอะโวคาโดอะไรเนี่ยเนี่ยอาจารย์ก็ศึกษามาถามมาเนาะเพราะว่าญาติของอาจารย์เนี่ยน้ำหนักร้อยกว่าโลนะ <coughs> เขา เขาเคยผอมแล้วก็คุม ต่อหน้าที่การงานของเขานี่แหละก็ไม่บอกว่าเขาทำอะไร แล้วเขาก็ต้องใช้หุ่นใช้หน้าตา ทำ เป็นธุรกิจอะไรของเขาเนี่ย แต่ไม่ใช่สิ่งไม่ดีนะ เป็นที่เชิดหน้าชูตาต่อสังคมนี่แหละ นางแบบอะไรอย่างเงี้ยนะเสร็จแล้วก็พอเลิกปุ๊บ มีลูกมีเต้าปุ๊บ หยุดเลย <laughs> หยุดหยุดอดอาหารนะเพราะอดมานานอ่ะพอหยุดปุ๊บน้ำหนักขึ้นทุกวันทุกวันทุกคืนของทอดของอะไรพิซซุ่มพิซซ่าอัดเข้าไปอัดเข้าไปสุดท้ายร้อยกว่าโล นะ <coughs> ร้อยห้าโลหกโลเจ็ดโลสุดท้ายเขาลดลงมาได้ตอนนี้เหลือเจ็ดสิบกว่าโล แล้วกระชับด้วยนะไม่ห้อยตรงเตงเหมือนลดลดยาอะไรอย่างเงี้ยลดยานี่มันคายไปหมดแล้วหนังมันก็จะหย่อนไงแต่นี่มันค่อยๆกระชับไปกระชับไปเนี่ยรัดไปเรื่อยๆดีอ่ะ ตอนนี้หุ่นดีหุ่น firm <coughs> เขาสูงเลยน้ำหนักเจ็ดสิบโลก็ออกท้วมนิดๆแต่ก็ไม่เพรียวเหมือนนางแบบ แต่ก็โอเคอ่ะจากร้อยกว่าเหลือเจ็ดสิบเขาคงจะจะลดของเขาอีกนั่นแหละอาจารย์ว่านะ อ่ะมีอะไรก็ทักทายเข้ามาเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอีกนะคะก็ขอจะทำอะไรก็ขอให้เดินทางปลอดภัยอย่าลืมทำบุญ ใครเอ่อ ใครอยากจะทำบุญใหญ่กับอาจารย์ยื่นมือเข้ามาช่วยจับคนที่เขากำลังแย่ตกเลขหนึ่งให้ขึ้นมาได้ ได้เดินเหินแข็งแรงเหมือนอย่างเราเนาะเป็นบุญใหญ่เนาะถ้าใครทำก็เรียกว่าเป็นโชคมหาลาภมหาศาลอาจจะถูกรางวัลใหญ่งวดต่อไปนี่ก็ได้เพราะบุญกุศลของเราแรงนะคะ อ่ะวันนี้ขอลาไปก่อนเนาะขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกประการนะคะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ